สวัสดีครับนี่เขามาติดตั้งกันที่ อำเภอสีคิ้วนะครับ บ้านโนนประดูนะครับ ตำบลยังก่อนเฮ้ย <laughs> ตำบล ตำบลยังก่อนครับ วังลงใหญ่นะครับ อำเภอสีสีคิ้วนะครับ ติดติดกับด้านคุณทวดนี่แหละ นี่นะครับ เป็น L L C ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ อันนี้เป็นแยกระบบนะครับ นี่ครับเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวคนของลง ติดตั้งเลยนะครับ ถ้ารอชมผลงานนะครับบโดนนะครับ
ได้เทียสองผมมาได้เทียสอง
ครับหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นี่ออกมา สวยงามนะครับ
เทียสองแหละเทียสองเทียสาม
นี่ครับ นี่ หมองใส่ขวดน้ำนะครับ ขวดเหล้าขวดเบียร์ได้หมดนะครับ
ก็ได้ก็ได้ก็นั่นเข้ามา
นี่ครับ
แต่ตอนนั้นกูนั่นต้องใส่ข้างหน้า
นี่
เนี่ยผืนสองนี่สิ
ติดสติกเกอร์ให้สวยงามนะครับ
เพราะเขาคือกันนี่แหละครับ
ได้ขึ้นพาชมทั้งเครื่องนะครับ นี่นะครับ พอดีนะครับว่าบังตานะครับ นี่ control control นี่ครับ อยู่ไกลๆมือเลยนะครับเกิดมานั่ง นี่ตัวปลดปล่อยนะครับ นี่นะครับ
กันมันนั่นนั่นงานลง
พอดีมือนะครับ รูปทรงสวยงามรับรถ พอดีกับตัวรถนะครับ
อันนี้ผ่านขาดนี่ขาดไป
ครับเดี๋ยวเขาจะลองให้เบิ่งนะครับ
ย้อนดิ
ลองดูนะเอาลอง
อ๋อวางเลย มาร้องได้ไหมเนาะ
เอาลองก็ต้องลองแล้วนะ โอ้โหปิดประตูรถนะ ไปไปวันตัว นะครับ เป็นครับตั้งขามาสองผืนนะครับ งาม นะครับรถดำเพื่อนนะครับอันนี้ดำดินนะครับ รถแกไม้ก็เยอะน่าจะเป็นสิบล้อนะครับ นะครับ คันรถนี่ก็ยกสบายนะครับ นะครับ นี่โอ้คือคือเพื่อนนะ <laughs> นะครับ ยกขึ้นยกลงนี่นิ่มๆนะครับ กระบอกใหญ่ไปเลยนะครับ หากผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร หรือติดตามผลงาน ทั้งช่อง YouTube นี่นะครับ ลอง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 อันนี้ดูใบมีดดู นี่ไปได้นะครับลองเป็นถอดใบมีดออก โอเค ก่อน ยกล้ออีก คอนโทรล นะครับอยู่ใกล้ๆมือเลยนะครับ อ้วนสูงซ้ำแทงน้ำประปาเลย <laughs> ครับสนใจติดต่อมาได้นะครับหรือโทรสอบถามได้นะครับ แต่จากนี้ไปไหนเนี่ย
ก็บ้านตัว
<laughs> อ๋อไปติดทางไหนต่อโอ้ ทางขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าติดตามชมอีกนะครับ